เนี่ยอยากจะบอก มากๆสำหรับคนที่บอกตัวเองว่าไม่มีทุน แต่น้อยมากค่ะที่ครูจะเจอลูกศิษย์ที่บอกว่าหนูทุนน้อยหนูไม่มีทุน น้อยมากๆ เห็นไหมเพราะว่าครูจะเจอคนที่เหมือนกับครูนับตังค์ ไม่มีทุนแต่ว่าเรียนฟรี แล้วก็ลงมือทำ เห็นไหมคะแต่ต่างจากคนที่มีทุน ลงทุนไปแล้วไม่ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์อะไร เห็นไหมคะดังนั้นครูจะบอกลูกศิษย์ครูเสมอครูจะบอก partner ครูเสมอว่าให้เรียนฟรีก่อนแล้วลงมือทำก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนฟรีแล้วเราลงมือทำอ่ะ แน่นอนผลลัพธ์มันเกิด แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีทุนแต่เราไม่ทำอะไรเลย มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย สต็อกของยังกองอยู่ในบ้าน ขายไม่ได้ เจ๊ง ไม่มีทีมงาน กดดันตัวเอง เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมครูไม่อยากให้พวกเราไปลงทุนก่อน แต่ให้พวกเราเรียนรู้ก่อนแล้วลงมือทำก่อน ซึ่งครูนับตังแบ่งปันอยู่หน้าเพจนี้ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดและการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์